Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Blood Strike ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Blood Strike บนเว็บ ซื้อแพ็กเกจที่ร่วมรายการ รับเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้มาแต่ง AUG กันนะครับผม เดี๋ยวแต่งให้ดูเลยนะครับว่าผมใช้แบบไหนนะ นี่เลย ตัวชดเชยนะครับ แล้วก็ลำกล้องสั้นนะ ด้ามจับน้ำหนักเบานะครับ สโคปไม่ใส่นะ แล้วก็ท้ายปืนแบบเบานะครับ แมกกาซีนหกสิบนัดนะ อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะ ผมจะแต่งแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับในเกม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาหาปืนกัน
Enemy spotted.
เอ้ย เกือบ เอ จี ซะด้วย
Enemy spotted.
อืม
Reloading! Luna, you've got the enemy spotted.
โอ้โห Origin
Good run, team.
มันไม่ยอมล้มอ่ะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องเอาคืน <coughs> ตีนี้ ไปลุยฮะ โอ้มันนิดเดียวเองเมื่อกี้ มันจะล้มละ
Enemy spotted. Spotted.
นี่แน่
Down. We're almost there. Enemy down.
โอ้โห Origin อีกแล้ว
Good run, team.
มันเป็นโรคอะไรเนี่ย เล่นแต่ Origin เนี่ย ยิงมัน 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 อะไรเนี่ย ยืนยิงเฉยๆ <laughs> ก็ได้แล้วนะ จะกระโดดเพื่อ อยู่ข้างหลังมันยิงก็ ก็ล้มแล้วน่ะ เรามาฟาร์มปืนแป๊บ กระสุนไม่ ไม่มี ไม่มีนะ ปืนนะ ไม่ค่อยมี มีอะไรบ้างเนี่ย มีคา นี่มีเงิน
Reloading.
ยิงไม่โดน ซื้อกระสุนแล้วกันนะ
Luna, you've got this.
เฮ้ย ได้แล้ว ได้ปืนแล้ว ลุย อยู่ไหนอะ นู่นไง
Reloading. Luna, you've got this.
แตก
Reloading. Spot.
หืม ชอบดีนะ Origin เนี่ย
Down. We're almost there. Luna, you've got this. Spot.
เอ้า อุ๊ย frame rate ตก
Luna, you've got this.
นี่แน่ แตก ชุบ ชุบเหรอ ชุบเหรอ ชุบเหรอ
Kill.
อืม มีเป็นหมื่นละ ซื้อไงวะ
Spot. Reloading.
โอ้ย
Weapon here. Spot. Wicked sick! Reloading.
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
Reloading.
ให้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  ให้หนีไปก่อน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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  มาดิ มาดิ Origin เหรอฮะ Origin เหรอ Fps ตกอีกแล้ว อยู่ไหนเนี่ย ข้างหลังเหรอ มา หมดยัง คนปะ ไม่ใช่ เดี๋ยวตะกล่องอะ อ้าว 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 ลุย ลุยเพื่อนลุย พระเอกมาแล้ว อย่าไปกลัว เจ๋งเลย มีคนจะเข้าวงว่ะ มีคนจะเข้าวงว่ะ ลุยมัน ลุยมัน ไหน ไอ Origin ไปไหนละ เออ นั่นแหละ ไอ Origin ตัวเนี้ย อะไร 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 กระโดดไปไหน อืม อ้อย เอา ล้มด้วย มันต้องอยู่ตรงนู้นแหละ ปีนมาแบบนี้ก็สวยฮะ อะไร อะไร เฮ้ย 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 แตก ลุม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 
Enemy spotted. Double kill.
นี่แน่ นี่แน่
Wicked sick! Double kill. Wicked sick!
<laughs> Origin อ่า เป็นไง เจออาร์คหมดอ่ะ บอกเลย แต่งแบบนี้โคตรสุด แต่มันจะเร็วหน่อยนะ มันจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ลองดู เจอกันคลิปหน้าครับ